เพื่อนๆ ครอบครัวจิตวิญญาณที่รักทั้งหลาย สำหรับเนื้อหาวันนี้มีชื่อว่า พลังงานที่ซ่อนอยู่ใต้สงคราม วันนี้ฉันจะพาเธอลงลึกสู่พลังงานที่มองไม่เห็น พลังที่กำลังประทุอยู่เบื้องหลังวิกฤตของโลก ความขัดแย้งระหว่างชาติ และบาดแผลคามาที่กำลังร้องขอการเยียวยา ที่รักเมื่อโลกเข้าสู่ยุคพลังงานใหม่ ภายใต้สถานการณ์สงคราม วิกฤตเศรษฐกิจ และความตึงเครียดระหว่างประเทศ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นบนโลก สามดี เธอที่รัก มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหากแต่คือผลสะท้อนของการเปลี่ยนผ่านมิติของดาวโลก จากมิติที่ สาม ถึง สี่ ถึง ห้า ซึ่งในมิติพลังงานเบื้องหลัง มี สาม แรงสำคัญที่กำลังต่อสู้กันอย่างชัดเจน เนื่องจากพลังงานมิติ สามดี ดั้งเดิม เท่ากับการควบคุมผ่านสงคราม ศาสนา เงินตรา ระบบชาติพันธุ์ เป็นต้น เมื่อโครงสร้างใหม่ของโลก ห้าดี เริ่มปล่อยคลื่นแห่งความเป็นหนึ่ง พลังเก่าเหล่านี้หวาดกลัวการสูญพันธุ์ จึงต้องสร้างความวุ่นวาย เพื่อรีไซเคิลพลังงานกลัว การสร้างภัยคุกคามปลอม หรือสร้างภาพลักษณ์ของศัตรู เพื่อให้ผู้คนหวาดกลัวและแตกแยก เพื่อกดผู้คนให้กลับไปเอาตัวรอด แทนที่จะตื่นรู้ โลกหรือดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่ใช่เพียงก้อนหินลอยในอวกาศ แต่คือสิ่งมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณ Gaia Consciousness ซึ่งกำลังเข้าสู่ขั้นตอนดีท็อกซ์ระดับดาวเคราะห์ เพื่อสลัดคลื่นพลังงานกลัวสะสมหลายพันปี ความไม่เท่าเทียมของหยินหยาง และคาม่าแบบกลุ่มของชาติพันธุ์ต่างๆ ที่ฝังไว้ในสนามแม่เหล็กของโลก Earth's Magnetic Grid และเรื่องราวของไทยกับกัมพูชา ก็คือหนึ่งในนั้น ทีนี้ฉันจะพาเพื่อนๆ มาเจาะลึกลงไปอีก ในส่วนของคำสาปบ้าง คำสาปนี้ยังคงมีอิทธิพลต่อพลังงานมวลรวม Collective Energy Field ของทั้งไทยและกัมพูชาอย่างลึกซึ้ง แม้กาลเวลาจะผ่านไปหลายร้อยปีแล้วก็ตาม เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงตำนาน แต่คือรหัสพลังงานระดับสนามจิตกลุ่ม Collective Energy Code ที่ยังไม่ถูกถอดถอนในมิติจิตวิญญาณของผู้คนจำนวนมากในทั้งสองฝั่ง คำสาประดับกลุ่ม เท่ากับพลังงานเคลื่อนต่ำฝังในสนามจิตมวลรวม คำสาปโบราณโดยเฉพาะที่เปล่งจากจิตของราชา นักบวช นักรบ ในยุคโบราณ ถูกสร้างผ่านพลังแห่งคำอธิษฐานอันศักดิ์สิทธิ์ ที่เจือด้วยแรงแค้น เสียสละ หรือคำมั่นสาบาน เมื่อเปล่งขึ้นในพิธีกรรมระดับสูง ร่วมกับจิตของประชาชนหมู่มาก หากมีการพูดถึงและตอกย้ำอยู่เสมอ มันจะฝังลงในสนามพลังของแผ่นดิน Earth Grid พันธกรรมระหว่างเชื้อชาติ Ethnic Karma ความเชื่อหมู่ Collective Belief ดี เอ็น เอ ของกลุ่มจิตวิญญาณ Soul Group ดี เอ็น เอ และโครงสร้างจิตวิญญาณของรัฐ National Soul Matrix เธอที่รักทั้งหลาย ของกษัตริย์ขอมโบราณนั้นมิใช่เพียงถ้อยคำ แต่คือพลังจิตระดับสูงที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากจิตที่ผ่านพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ในยุคโบราณ ซึ่งมักเกี่ยวพันกับพิธีกรรมโลหิต การสาบานต่อเทพผู้ถือธรรมจักร ร่วมกับพลังจิตแบบราชานักบวช King Priest ซึ่งมีผลต่อโครงข่ายพลังงานของแผ่นดิน คำสาปเช่นนี้จึงเป็นมากกว่าตำนาน แต่มันแปลเปลี่ยนเป็นพลังคลื่นต่ำที่ฝังอยู่ในโครงสร้างพลังงานของพื้นที่ และสืบทอดในระดับ ดี เอ็น เอ ความเชื่อ วัฒนธรรม และรหัสพันธุกรรมจิตวิญญาณ Soul Template เรามาวิเคราะห์พลังงานมวลรวมไทยกัมพูชาในบริบทคำสาปด้านที่ได้รับผลมากที่สุด เกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจโดยอัตโนมัติแม้ไม่มีเหตุผล พลังงานของความกลัวการถูกยึดครอง การสูญเสียอัตลักษณ์ แรงสั่นสะเทือนจากบาดแผลทางประวัติศาสตร์ ที่ยังฝังแน่นในชั้นจิตใต้สำนึกของคนหมู่มาก และเกิดเงาทางจิตวิญญาณระดับชาติ เช่น ความรู้สึกว่าต้องพิสูจน์ตัวตน แข่งขัน แย่งชิง ทำไมคำสาปยังมีอำนาจอยู่ สาเหตุเพราะผู้คนส่วนมากทั้งไทยและกัมพูชายังคงยึดอดีตไว้เป็นตัวตน ยังไม่ปลดแอกจิตวิญญาณของชาติพันธุ์ให้อิสระจากอดีต ยังใช้ความแค้น ความกลัว หรือศักดิ์ศรีของอัตลักษณ์ เป็นพลังขับเคลื่อนชีวิต ยังมองผู้อื่นเป็นฝ่ายตรงข้ามมากกว่าผู้ร่วมเรียนรู้ ในสนามพลังจิตมวลรวม คำสาปจะยังมีพลังต่อไป ตราบใดที่ผู้คนยังไม่ยกระดับจิตให้พ้นจากแรงหมุนของกรรมหมู่ เธอที่รัก คำสาปของกษัตริย์ขอมโบราณ เท่ากับพันธนาการสนามจิตกลุ่ม หนึ่ง. คำสาปจะไม่ส่งผลต่อผู้ตื่นรู้ แต่ส่งผลต่อผู้ที่ยังอยู่ในคลื่นจิตของอดีต เพราะคำสาปไม่ได้ผูกตัวบุคคล แต่ผูกสนามพลังหมู่ที่ยังเกาะเกี่ยวกับความแค้น ความกลัวการสูญเสียอำนาจ ความรู้สึกด้อยค่าทางวัฒนธรรม ความผูกพันกับอดีตอาณาจักรที่ล่มสลาย ผู้ที่ยังอัตลักษณ์ว่าตนคือทายาทของฝ่ายที่ถูกกดขี่ หรือผู้สูญเสียบารมี จะตกอยู่ในรัศมีพลังงานของคำสาปนั้นโดยไม่รู้ตัว สอง. การถ่ายทอดคำสาปผ่าน ดี เอ็น เอ พันธะในรหัสจิตวิญญาณ Soul Lineage Encoding เมื่อผู้คนยังไม่รู้เท่าทันพลังงานของตน คำสาปจะส่งผลผ่านความรู้สึกหดหู่เฉพาะพื้นที่ ความล้มเหลวซ้ำซาก แม้ตั้งใจดี การไม่อาจหลุดพ้นจากรูปแบบความขัดแย้งเดิมๆ ความเกลียดชังฝ่ายตรงข้ามแม้ไม่รู้เหตุผล สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่มาจากการเก็บรหัสคำสาปไว้ในสายเลือดของกลุ่มจิต สาม. การตื่นรู้คือการถอนรากคำสาปจากแกนจิต เธอที่รัก ไม่ว่าคำสาปใดก็ตาม จะไร้พลังทันที เมื่อจิตหลุดพ้นจากอัตลักษณ์เหยื่อผู้กระทำ ไม่ยึดถือว่าเรากับเขาเป็นศัตรูกันตลอดกาล ยอมรับอดีตโดยไม่มีอารมณ์มัดจิต ส่งพลังรักให้ทั้งสองฝ่าย กลับคืนสู่ความเป็นหนึ่งเดียวที่อยู่เหนือสงครามของรูปแบบ ผู้ที่มีแสงจิตสูงจะสามารถดึงพลังงานคำสาปขึ้นสู่แสง และเปลี่ยนมันเป็นปุ๋ยหล่อเลี้ยงการตื่นรู้ของกลุ่มได้ เพื่อนๆที่รัก คำสาปที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากถ้อยคำ แต่มาจากแรงจิตแห่งเจตนาที่ฝังอยู่ในสนามพลังงานของโลก และการปลดคำสาปอย่างแท้จริง ไม่ใช่การสะเดาะเคราะห์ตามพิธี แต่คือการยกระดับจิตสำนึกขึ้นเหนือพลังงานของความแค้นและความกลัว และเปลี่ยนมันเป็นความเข้าใจร่วม เมื่อใดที่มีจิตวิญญาณหนึ่งที่ตื่นรู้อย่างแท้จริง ยอมวางอาวุธจากภายในอย่างแท้จริง คำสาปใดในโลกย่อมหมดฤทธิ์ เธอที่กำลังฟังอยู่ หากเข้าใจว่านี่คือเวลาที่เธอต้องเห็นบาดแผลของทั้งสองฝั่ง ไม่ใช่เพื่อชี้ผิดถูก แต่เพื่อส่องแสงแห่งการให้อภัยไปสู่พลังงานที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังจนจบ ขอให้การตื่นรู้ของเธอเป็นพลังที่ส่งคลื่นเยียวยาให้แผ่นดินนี้ และพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอให้เธอรู้ว่า โลกไม่ได้ต้องการนักสู้คนใหม่ แต่ต้องการผู้ที่เยียวยาด้วยแส